สบายดีทุกคน มื้อนี้เคนนี่ก็มาหับคาราวาน คาราวานที่จะไป training อยู่บุญเหนือแล้วก็พุงสาลีเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดด่านแล้ว ตอนนี้เราก็ หับลูกทัวร์หับคาราวานแล้วเนาะ ส่วนขั้นตอนการผ่านเอกสารเราก็บ่ได้ยาก เพราะว่าเราเป็นบริษัทท่องเที่ยวเรา อันน่ะผ่านเอกสารมาแต่นครหลวงแต่กรมแล้ว เราก็มีแต่มาหับนักท่องเที่ยวแล้วก็ ตอนนี้ก็เดินทางต่อเลย กำลังแจกข้าวกล่อง เพราะว่ามื้อนี้เราสิกินเป็นอาหารข้าวกล่อง
อ๋อโอเค
เพราะว่าเราเดินทางมื้อนี้เราเดินทางเบิดมื้อเลย
นี่สองคนนะ ไม่ใช่
สองคนบ่ครบแล้วบ่ เอ
สองคนสองคนยัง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 ชาลียัง
ระหว่างเดินทางเราก็มาแวะกินข้าวอยู่ ห้านอาหารทุ่งนา เมืองหุ่น แขวง อุดมไซ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ ตอนเช้าหั้นคือว่าหนาวหนาวเดะ บัดตอนสายมาแล้วอากาศอยากร้อน แต่ว่าก็ถือว่ายังพอดีอยู่ บรรยากาศโอเคอยู่ ทางหน้าก็สิเป็นร้านกาแฟ เข้าห้องน้ำเหรอพี่ชัย
ครับ เดี๋ยวเพิ่งออกห้านาที
กินข้าวแล้วเราก็สิออกเดินทางต่อ จุดหมายปลายทางของเรามื้อนี้ก็คืออยู่บุญเหนือ เอาแล้วอันนั้นของใครดำดำ
อ๋อของผมเองขอบคุณครับ
อ๋อลืมแล้วป่ะ
ลืมแล้วเนี่ยลืมจริงขอบคุณครับ
ตอนนี้เราก็มาฮอดร้านอาหารปากน้ำน้อย ประมาณเจ็ดโมง กินข้าวแลงพอดี วันนี้เป็นอาหารแลงของเรา ยังบ่บ่ทันครบเทื่อ ก้อยปลา แจ่วมะกอก แล้วก็ลวกผัก ยังมีแกงปลา